สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ดีนะทักมาเร็วถ้า
มาดูกัน
ทักมาเร็วจะไปออกไปกรมการปกครองแล้วเนี่ย
<laughs> เหรอ
อืม ทำเรื่องทำราวให้เขาอีก
อืม
ถ้าเป็นถ้าเป็นรุ่นสอง
รุ่นสองถูกเลยพี่
ประมาณนะ
อ๋อมีตั้งแต่หลักร้อยอะครับหลักร้อยคือรุ่นสอง
เออมันหลักร้อยแหละแต่ว่ามันร้อยเท่าไหร่นั้น
ก็ ส่วนมากอะก็มีคนถ้าสภาพทั่วไปอะพี่นะก็
อืม
หกเจ็ดร้อยแปดร้อยอยู่ในเรทเนี้ย
อืมอืมอืม
ทั่วไปครับ
อืม นั่นแหละอันนั้นเอาเอาไว้สุดท้าย
แต่ผมไม่ค่อยได้เช่าอะไรเพราะว่าไม่ค่อย
เออ เอาแต่รุ่นหนึ่งใช่ไหม
ได้มีกำไร สองก็ซื้อได้แต่ว่า
อ๋อ
ต้องมีกำไรบวก
อืมอืม
สักร้อยนึงอะไรเงี้ยครับก็ซื้ออยู่
อืมอืม อ่าอ่านั่นแหละข้างหลังให้จบชุดใหญ่เลย
อันนี้จบแล้วพี่อันนี้โอเค
จัดนะ
นี่นะเป็นพระหางหมากนะครับ สององค์
เหลืออันนี้เหลือองค์หนึ่งจะเลี่ยมทองไว้อันนี้บันทึกไว้ละไม่
โอเค อ๋อ พยันหลวงพ่อปานรุ่นสองนะฮะ ก็เล่นกันหลักร้อยนะครับอันนี้
อันนี้ก็ที่นั่นเพราะว่า เลี่ยมกรอบไปอยู่ห้องพักอันหนึ่งแล้วก็เลยจำเป็นอันเดียว
อ๋อพี่ ก็มีขาด นะเนาะ <laughs> มีขาดชำรุดนะ อันนี้จะได้ถูกหน่อย ก็ชุดนี้ก็เป็น
ที่บอก
สามพันสองสามพันสองบวก
สี่ร้อยสามพันหกสามพันแปด
สามพันสองเท่าไหร่สามพันแปดนะพี่
สามพันแปด
สี่ร้อยหกร้อยโอเคสามพันแปด
แล้วก็เป็นเหรียญนั่นไม่เอาเลยเหรอ
เดี๋ยวดูให้ครับเดี๋ยวดูให้
เออเออ แต่ถ้ารุ่นเรียน เนี่ย
รุ่นนี้ไม่แพงพี่ยังเล่นกันถูก
เท่าไหร่ เท่าไหร่
สามัคคีนะครับรุ่นสองสามัคคีมีสุข ช่วยเช่าได้สองร้อยเอง
อ่าอ่าก็เลยสี่พันอ่า
ได้นะ อ่าไปสี่พัน
อันอันนี้เกินนะ
อันนี้แพงกว่านิด นี่เป็นรุ่นแรกนะพี่นะ
อืม
แต่ว่าเขายังเล่นหากันไม่แพง
เออ
พีโอ นี่มีมีห่วงแตกแล้วก็มียุบพี่
อืมอืม
ห่วงฉีกแล้วก็ยุบ
อืมฉี่ฉี่ มันฉี่ธรรมชาตินะมันฉี่มาจากบล็อกแล้วมั้ง เขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะนั่น
ใช่
น่าน่าจะฉี่มาจากบล็อกอะไร
ใช่ครับ เพราะว่าพระเป็นพระที่ออกยากไง
อืมอืมอืม
พระย่อยๆอย่างเงี้ย เวลาลงเงี้ย
อืมอืมอันนั้นอันนี้
ก็ลงบูชากันสามร้อยสี่ร้อยสามร้อยอะไรอยู่อย่างเงี้ย
อืมอ่ะก็ได้เอา
เนาะโอเค
สี่พันสองแต่ตรงนี้ดีแล้ว
อืมแหนบ
แหนบก็ไม่ใช้อันนี้รุ่นหนึ่งนะสองศูนย์
หนึ่งแต่ยังได้ไม่แพง
เออไม่เป็นไรเอาไป
ถ้าสวยๆก็ห้าหกร้อยแต่ว่าอันนี้ก็ยังเก็บไว้ก่อนดีกว่า
อืม อ่าเดี๋ยวอ่า เอาเก็บไว้เอาเก็บเอาท่านเก็บไว้บ้าง
ใช่ อ่าอันนั้นมีกี่องค์นะพี่นะ
นะ
รุ่นนั้นมีกี่องค์
อันไหน
ที่ที่บอก สมเด็จพระปฐมใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ
มีกี่องค์
สี่ แต่เดี๋ยวสิมันจะจะ
ถ้าสี่นี่น่าจะรุ่นสามนะ
ไม่แน่ใจว่ะ
ใต้ฐานเคยดูยัง
ยังไม่ได้ดูอะไรเลยเพราะมันอยู่รวมกับ
นะเขาดูพี่ถ่ายไว้ไหม
ข้าวไม่ใช่ไม่ได้ถ่ายไว้
อ๋อไม่ได้ถ่ายไว้ได้เดี๋ยวโอนตังค์ให้พี่
แล้วมันอยู่รวมกับ เออหมดได้ มาสี่พันสอง ทำไม
ก็เรียบร้อยนะพี่นะ
เออ
สี่พันสองร้อยบาทนะครับ
โอเค ลองลองลอง
งั้นขอบคุณพี่มากนะครับขอบคุณครับ
เราได้เจอกันอีกนะ
ได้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 
อันนี้ชุดใหญ่เลยไว้รอสักพักหนึ่ง
อ่า
ให้ทำเรื่องพวกนี้เสร็จก่อน
อืม ก็เดี๋ยวมาวันไหนก็บอก
เออเออเดี๋ยวไล่ไปบอก นึกถึงอยู่แหละแหม
<laughs> เออสวยๆก็ผมก็ให้ราคาแต่ว่าอย่างคนที่เขาบูชาเก็บใช่ไหมพี่
อืม อืม
พอคนที่บูชาเก็บเนี่ยเขาก็อยากได้พระสวยเขาก็สู้ราคา
ใช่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 
แต่อย่างถ้าพระสภาพทั่วไปก็แบบมีเยอะอะพี่อืมตามสภาพ เมื่อวานกำลังนึกถึงพี่อยู่เลย ไป
<laughs>
ไปไปเช่าอีกคนนึง เช่าน้าอีกคนนึงนึกอยู่
อืม ได้ฝัน
<laughs> ทักมาพอดีเลย
ไปนี่ก็นอน เราก็โอ้ยฝันฝันเลยเนี่ยเฮ้ยหายไปไหนวะใครขโมยของเราไป
เหรอ <laughs> แต่ผมเจอหลายคนนะที่โดนขโมยพระหลวงพ่อเนี่ย
อืม
มีบ้านหนึ่งอ่ะโดนไปหลายแสน
อืม
หลายแสนมีเขามีพระหลักไง
อืมอืม
เช่นพระยอดธงเป็นรุ่นหนึ่งหลวงพ่อนะ
อืม
มูลค่าหลักแสน
เนี่ย
ที่หาย แล้วก็มีมีดมีอะไรที่แพง
อืม
ๆโอเคนะพี่นะก็แบบนี้เป็นรุ่นสองครับ
สว่างแล้ว โอเค เออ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 โอเค
พระสมเด็จองค์ปฐมรุ่นสอง
อืม
เนี่ยถ้าแบบนี้ตรงเนี้ยครับไม่มีไม่มีรอยขยักอย่างเงี้ย
อืม
จะเป็นรุ่นหนึ่งหรือรุ่นสองครับให้ดู
อืม
ถ้ารุ่นหนึ่งก็อุดเก่ง ครับ
อืม
ถ้าเป็นรุ่นสามจะมีขยักขยักขยักอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
เป็นเนื้อเกินออกมา
อืมอืมอืม
ถ้ารุ่นสองปุ๊บจะเป็นจุดฐานกวงไงครับ
อืมอืมนี่ดูไม่ยากละ
อันนี้ก็หลักหมื่น
อืม โอเคได้ได้
ถ้าอุดเก่งปุ๊บ อ่าแสนบวกลบทันที
โอเคได้ได้
อ่าโอเคครับพี่
ได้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 ไปไหนตอนเนี่ยกลับเลยหมอนู้นนัดลูกค้าอีก แล้วไปอยู่นนท์ตรงไหนเนี่ยตรงไหน
<laughs> นนท์บ้านกล้วยไทรน้อยอ่ะไกลนะ
โอ้
ไกลไกลลึกอยู่เข้าลึกอยู่
ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ ไกลอยู่เข้าลึกไปอ่ะ
อ่า อ่ะโอเคพี่
โอเคครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวกลับลากันครับครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน
เดี๋ยวเย็นๆ รถ
coming soon
รถติด
ใช่เดี๋ยวรถติด
อันนี้ก็ติดมากนะผมว่า
เริ่มติดแล้วล่ะแล้วฝนตกอีกไปกันใหญ่เลยเนี่ยมามืดแล้วเนี่ย
<laughs> ติดประมาณยี่สิบนาทีอ่ะ โอเค
ฝนตกมันจะดีต้องดีนะแล้วเจอกันแล้วเจอกันแล้วจะติดต่อไป
ครับครับเจอกันครับ ได้ได้